ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเขมรแตกแล้วฮุนเซนถึงกับหงายหลังครับยอมกู้เงินแสนล้านหลังจากติดหนี้เนี่ย4 แสนล้านแล้วในตอนนี้กับประเทศเขมรเองซึ่งแน่นอนแหละสาเหตุหลักๆไทยบีบหนักโคม่านะครับกับการปิดด่านและก็ยังรวมถึงอัปเดตล่าสุดในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับกลายเป็นเขมรยึดเนิน745และประชิดแนวไทยเราเนี่ยยังไม่หยุดไม่หย่อนรวมไปถึงการสร้างบังเกอร์ที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญมากๆโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของไทยเราเดี๋ยวผมจะเริ่มจากสิ่งที่เขมรนั้นเป็นกังวลที่สุดก่อนนะครับเพราะมีรายงานออกมากับสำนักข่าวคเมไทม์ของเขมรเองนะครับที่เป็นสื่อหลักของกัมพูชาเลยออกมารายงานเลยครับว่าตอนนี้เขมรครับเรียกร้องให้พระสงฆ์ทั่วประเทศครับส่งเสริมบทบาทด้านมนุษยธรรมให้แข็งแกร่งมากขึ้นกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยเราเนี่ยโดยแนะนำให้ไปเยี่ยมเยียนและก็สนับสนุนผู้อพยพนะครับรวมถึงทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยที่อยู่ที่ตนเพื่อป้องกันประเทศก็หมายความว่าตอนนี้เขาจะเอาพระสงฆ์เนี่ยมาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับก็ไม่แปลกเลยเพราะว่าพระสงฆ์ของเขมรไปทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานประท้วงงานโดนัลด์ทรัมป์งานสันติภาพอะไรต่างๆเนี่ยฮุนเซนมักจะขนพระสงฆ์ไปเสมอแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ชักออกอาการได้เลยนะครับเพราะตอนนี้โคม่าหนักกับกัมพูชาล่าสุดเลยครับมีแผนกู้เงิน IMF เนี่ยเพิ่มอีก 100,000 ล้านบาทแต่ก็มีอ้างจากฝั่งของรัฐบาลฮุนเซนครับว่าหนี้ระดับนี้เนี่ยยังบริหารจัดการได้แต่ว่าติดหนี้ไป4 แสนล้านแล้วในตอนนี้นะครับโดยกัมพูชาเนี่ยก็มีแผนกู้ยืมเงินก้อนใหญ่จากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เพื่อใช้ในโครงการลงทุนสาธารณะประจำปี 2569 คิดเป็นเงินไทยเนี่ยราว 100,000 ล้านนะครับซึ่งจะเป็นการกู้เพิ่มขึ้น 12.5% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาโดยเป็นหนึ่งในสื่อใหญ่ของเขมรเองนะครับบอกว่าการกู้เงินต่างประเทศเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญในด้านการพัฒนาอย่างเช่นการก่อสร้างถนนคุณภาพสูงการบริหารจัดการน้ำและก็เป็นรากฐานทางเศรษฐกิจระยะยาวของเขมรเองในขณะที่หลายโครงการเนี่ยเขมรบอกว่ามีเป้าหมายชัดเจนแต่ว่ามันจะมีข้อชะงักที่สื่อเขมรบอกมานะครับเกี่ยวกับความโปร่งใสและความตรวจสอบได้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่จำเป็นมากๆที่ต้องยกระดับมากขึ้นเพื่อรับประกันว่าเงินกู้นี้จะไม่ก่อเกิดความเสี่ยงในอนาคตด้านหนี้แล้วก็ยังมีหน้ามายืนยันนะครับว่าตอนนี้หนี้สาธารณะของกัมพูชาเนี่ยยังคงถูกประเมินว่าอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้และก็มีความเสี่ยงต่ำแต่ว่าตัวเลขหนี้สาธารณะทั้งหมดเลยนะครับหลังจากจบปี 2568 ไปเนี่ยหรือว่าปีนี้เพิ่มขึ้นประมาณ 12,670 ล้านดอลลาร์หรือคิดง่ายๆเลยครับหนี้ของเขมรที่อยู่ในปี 68 เนี่ย 111,000 ล้านบาท ซึ่ง 99% ของหนี้ครับก็เป็นการกู้ยืมมาจากภายนอก แต่ก็ยังมีข้อกังวลเหมือนกันนะครับที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมรับทราบกันเกี่ยวกับเรื่องหนี้ของเขมรเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเรามีความกังวลนะว่าฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเน็ตจะนำมาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หรือเปล่าเพราะว่า100,000 ล้านถามว่ามันจะพัฒนาประเทศได้ไหมสำหรับเขมรเนี่ยมันก็พัฒนาได้แต่ว่าไม่ได้มีแรงกระเพื่อมขนาดนั้นนะครับประเทศทั้งประเทศนะ100,000 ล้านเนี่ยถือว่าเล็กน้อยมากแต่อาจจะเอามา support ในเรื่องของกองทัพก็ได้กับเขมรเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคาดการณ์กันนะครับเพราะเขมรทำอะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้วถึงแม้ว่าเป้าหมายของการกู้ยืมเนี่ยสื่อของเขมรจะตีข่าวมาว่าจะมาสร้างประโยชน์ในสาธารณะก็ตามสาธารณูปโภคนะครับทั้งการทำถนนหรือว่าการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยแต่สุดท้ายผมคิดว่าอาจจะเอามาส่งเสริมกองทัพนะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เขมรก็ใช้งบประมาณไปเยอะเหลือเกินในการประจันหน้ากับไทยเราเนี่ยในช่วง 5 วันที่ผ่านมานะครับก็ใช้งบกันเยอะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ทหารเขมรนะครับออกมาโพสต์พร้อมเพรียงกันเลยว่าเฮ้ยเงินเดือนยังไม่ออกเงินเบี้ยเลี้ยงยังไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้คงต้องติดตามกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้นะครับการปิดด่านของเรามันบีบบังคับให้เขมรจนตรอกเลยโคม่ากันทั้งประเทศแล้วครับตอนนี้เพราะทั้งเรื่องอาหารการกินที่แพงขึ้นน้ำมันแพงขึ้นต่างๆเนี่ยแพงขึ้นโดยเฉพาะวิกฤตหลังจากเหตุปะทะกับไทยเราครับมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่เคยเป็นอันดับหนึ่งในการเที่ยวเขมรนะหายวับไป 20% ครับตอนนี้ก็เลยส่งผลให้รายได้เนี่ยดิ่งแบบดิ่งเหวเลยครึ่งประเทศสะเทือนบวกกับการสร้างสนามบินของฮุนเซนครับที่มีงบประมาณ 1.5 พันล้านดอลลาร์เนี่ยแต่ว่าไม่มีผู้โดยสารมาไม่มีเครื่องบินมาลงอาจจะกำลังกลายเป็นภาระหนี้เสียของประเทศก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่มันสะเทือนไปทั้งประเทศเลยนะกับการที่ประเทศไทยเราฮุนเซนเหมือนคิดผิดแต่ถึงอย่างไรเขมรก็ยังไม่ยอมยังมีการระดมทหารระดมกำลังต่างๆเนี่ยเข้ามาประชิดแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่2ของเราอยู่และก็น่าจะตลอดแนว 798 กิโลเมตรนะครับเขมรก็ยังมีเติมพลมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ยังมีรายงานล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนที่มันระอุแล้วก็ตึงเครียดมากขึ้นนะครับกับบริเวณเนิน 745 ในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีล่าสุดเลยครับมีรายงานเพิ่มเติมออกมาว่าทหารเขมรนั้นสามารถยึดเนิน 745 ได้แล้วซึ่งก็เข้ายึดตั้งแต่ช่วงปะทะกับทหารไทยในห้วง 5 วันที่ผ่านมาซึ่งทหารไทยเราก็จะพยายามยึดคืนเลยครับแต่หมดเวลาเสียก่อนแต่ว่าตอนนี้เราก็มีการตัดถนนเข้าพื้นที่เนิน 745 ช่องบกแล้วนะครับพร้อมที่จะเอาคืนเช่นเดียวกันแล้วยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับกับทหารเขมร BHQ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับที่ในบริเวณภูมะเขือครับเติม BHQ มาเนี่ย 2,000 คนปราสาทคณาครับมีการเติมทหารมา 5,000 คนแล้วก็ ปราสาทตาควายเนี่ยเติมมาอีกอาจจะถึง 5,000 คนเลย อันนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเติมทหารของเขมรนะครับบริเวณแนวชายแดนที่มีการโพสต์ต่อๆกันมา ซึ่งถามว่ามันน่าเชื่อถือไหมก็ต้องเก็บไปรวบรวมเอาไว้ก่อนเลยครับเพราะเขมรตอนนี้มีการเติมกำลังเนี่ยมาเยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่เราเสียเนิน 745 ไปเนี่ยมันก็เป็นกรณีเดียวกันกับปราสาทตาควายเลยครับที่เราเสียไปตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 8 กรกฎาคม ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยหลายท่านอาจจะได้ทราบกันแล้วเกี่ยวกับข่าวสารเรื่องนี้นะครับก็คือช่วงแรกก่อนที่จะมีการปะทะกันเนี่ยหนึ่งในสาเหตุสำคัญเลยก็คือการที่ทหารกัมพูชาครับเข้ามาขุดสนามเพาะบริเวณเนิน 745 ซึ่งถือว่าลุกล้ำดินแดนไทยของเรา จนเป็นเหตุให้ตอนนั้นเนี่ยมีการปะทะกัน แล้วก็ทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นายนะครับหลังจากนั้นไม่นานทางกัมพูชาเนี่ยก็ยอมกลบสนามคูเลตและก็ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็ยังมีการปะทะกันอยู่เรื่อยมานะครับมีการปะทะคารมกันอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเหตุประจันหน้ากันเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็ต้องย้อนกลับมาที่เนิน 745 นะครับเนินนี้เนี่ยในช่วงของการปะทะกันเราก็สามารถไล่เขมรเนี่ยลงไปได้นะครับแต่พอเวลานานเข้าเวลาถี่เข้าเขมรก็เริ่มขยับเขยื้อนขึ้นมา แล้วชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ต่างยืนยันว่ามีด่านเขมรนะครับยึดเนิน 745 ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเนิน 745 เนี่ยมันอยู่ไกลมากไม่มีเส้นทางที่ด่านของเราจะเข้าได้สะดวก ถ้าเกิดจะใช้เวลาเข้าไปเนี่ยมันหลายชั่วโมงเขมรจึงใช้โอกาสนี้แหละครับหลังจากหยุดยิงปั๊บขึ้นมายึดพื้นที่เอาไว้เหมือนเดิมเลยนะปะทะกันไม่มีผลเลยเขมรก็มายึดพื้นที่ไว้เหมือนเดิม แต่ฝั่งไทยเราเนี่ยก็เตรียมการรับมือไว้อยู่นะครับมีแนวทางที่จะใช้ยุทธวิธีจัดการกับเขมรแล้วดูจากภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยครับมันเป็นเนินที่สูงมากนะแล้วเขมรไต่ขึ้นมาเลาะแนวตามเส้นปฏิบัติการของไทย ซึ่งก็มีบางส่วนล้ำบ้างไม่ล้ำบ้างนะครับแต่ก็พยายามจะไต่ขึ้นมาเป็นระยะสร้างฐานที่1แล้วก็ไต่ขึ้นไปอีกสร้างฐานที่2แบบนี้แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเขมรคงจะขุดปรับปรุงที่มั่นบนเนินนี้ต่อไป ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งนานวันเข้าเขมรก็ยิ่งปรับปรุงฐานให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิม แล้วเขมรไม่ได้โง่เลยนะครับเท่าที่ตามดูมันไม่ได้โง่เลยนะในหน่วยของเขาเนี่ยทราบถึงอำนาจของไทยเราที่มีทั้งกริปเพนมีทั้ง S16 และก็ความแม่นยำของอาวุธก็เลยทำให้แทบทั้งหมดตลอดแนวนะครับเขมรกำลังเร่งดำเนินการทำแผ่นคอนกรีตแล้วนำไปทำบังเกอร์เพื่อป้องกันอาวุธของฝั่งไทยเรายิ่งนานวันเข้าเนี่ยเขมรก็ยิ่งจะมั่นคงและก็แข็งแกร่งนะซึ่งก็มีภาพออกมาครับกับการเร่งสร้างบังเกอร์ของทหารเขมรณฐานแห่งหนึ่งนะครับที่ทำเหมือนจะเป็นกระโจมแล้วนะครับเอาดินมาถมวางกระสอบทรายด้านบนอีกทีนึงและก็แน่นอนว่าถ้าเกิดมีการปะทะกันรอบนี้มันจะเป็นงานหนักก้างชิ้นโตมากๆของไทยเราจริงๆก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับอัปเดตกันอีกรอบนึงซึ่งก็ต้องรอการชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขมรสามารถขึ้นมายึดเนิน 745 ได้จริงๆไหมสามารถสร้างฐานได้จริงๆไหมคงต้องเฝ้าระวังและก็ติดตามกันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 80% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาพูดถึงเรื่องที่ทำร่วมกันได้บ้างนะครับกับการปักหมุดเขตแดนโดยเฉพาะจังหวัดสระแก้วนะครับผ่านมา3วันแล้วเนี่ยสามารถปักหมุดได้ 2.4 กิโลเมตรซึ่งก็เป็นหลักหมุดเขตแดนชั่วคราวครับระหว่างหลักเขตที่42ถึง47โดยขณะนี้อยู่ในเฟสที่1บริเวณบ้านหนองยาแก้วนะครับระยะทางทั้งหมด7กิโลเมตรซึ่งก็ดำเนินการมาทั้งหมด3วันนะครับพบอุปสรรคมากมายจากทั้งเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของป่าทึบทำให้การบินโดรนถ่ายภาพทางอากาศนั้นเนี่ยมีความล่าช้ามากๆนะครับแต่ทุกอย่างก็ดำเนินการไปอย่างราบรื่นนะเขมรก็ร่วมมือกับไทยเราได้เป็นอย่างดีโดย3วันที่ผ่านมาครับสามารถบินสำรวจได้เนี่ย 2,400 เมตรหรือว่า 2.4 กิโลเมตรและก็รังวัด GPS ได้ทั้งหมด 24 จุดซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับคาดว่าจะใช้เวลาราวๆ 5 วันก็จะสำรวจเสร็จสิ้นบริเวณบ้านหนองยาแก้ว 7 กิโลเมตรโดยจุดนั้นครับมีชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ประมาณ 35 หลังคาเรือนบนพื้นที่ 25 ไร่นะครับเป็นเวลานานเลยนะมีการลุกล้ำตลอดแล้วก็ยังไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่โดยก็มีการคาดการณ์ออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่ากัมพูชาอาจจะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านการสำรวจปักหมุดอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้เรดาร์และก็ไปล้ำบ้านเรือนของเขมรแต่ว่าเราก็ต้องเด็ดขาดเหมือนเดิมเลยครับกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีการสำรวจเช่นเดียวกันก็เป็นโซนจันทบุรีหรือว่าโซนตราดนั่นเองนะครับที่เรากับกัมพูชาเนี่ยได้ร่วมปฏิบัติการปักหลักเขตแดนชั่วคราวในหลักเขต 53 ถึง 54 จำนวนทั้งหมดเนี่ย3หมุดระยะทางทั้งสิ้น150 เมตรนะครับตอนนี้ก็ร่วมปักได้136หมุดจากทั้งหมด166หมุดคิดเป็น 81% ระยะทางรวมแล้วเนี่ย 6.8 กิโลเมตรก็เหลืออีกประมาณไม่ถึง2กิโลนะครับเราก็จะสามารถปักหมุดเขตแดนได้สำเร็จในหลักหมุดที่ 53 ถึง 54 ซึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อนะครับว่าการสร้างรั้วชายแดนในของเราเนี่ยมันจะเริ่มได้จริงๆหรือไม่เขมรจะยอมหรือไม่อันนี้ต้องติดตามกันเลยที่ผมกังวลที่สุดนะครับก็คงจะเป็นพื้นที่ของทัพภาคที่2นะครับดูแล้วเขมรก็ยังขึงขังยังไม่ยอมนะครับและก็เหมือนมีความพร้อมกว่าเรานะโดย